สูตรลูกแป้งข้าวหมากที่หลายๆคนรอคอยมาแล้วจ้าทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆแต่ใช้เวลาหลายวันหน่อยนึง ก่อนอื่นเราต้องมีเชื้อลูกแป้งเดิมอย่างน้อยสักสิบลูกนะคะส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะขึ้นให้เป็นตัวหนังสือนะคะเพื่อนๆภาชนะที่ใช้ต้องสะอาดไม่เป็นมันนะคะเช่นครกและสากต้องสะอาดและแห้งไม่เป็นมันเรามาตำพริกไทยดำกันก่อนเลยจ้ะตำให้ละเอียดยิบเลยนะคะตามด้วยดีปรี กระเทียมนะคะตำแต่ละอย่างให้ละเอียดก่อนแล้วใส่ขิงและข่าตามด้วยทีหลังเพราะว่าเขาเป็นน้ำเดี๋ยวมันจะตำยากตามด้วยชะเอมเทศและเชื้อลูกแป้งห้าลูกตำคลุกเคล้าตำให้ละเอียดให้เข้ากันเลยจ้ะทีนี้เราจะใช้น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วคลุกเคล้าเข้าให้เข้ากันใส่ให้พอประมาณให้เขาพอเปียกๆนะคะอย่าใส่เยอะนะค่อยๆใส่ค่อยๆดูกันไปเพราะคือถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวแป้งจะนวดไม่เป็นก้อนแล้วตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะหรือแป้งข้าวเหนียวก็ได้คลุกเคล้าคนให้เข้ากันเลยและค่อยๆเติมน้ำอะค่ะที่เราต้มสุกแล้วนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราจะใช้มือนวดนะคะ ตอนช่วงนวดต้องใส่ถุงมือนะคะเพราะทุกสิ่งอย่างร้อนค่ะถ้าเพื่อนนวดด้วยมือเปล่ามันเป็นสมุนไพรนะขิงข่าพริกไทยเขาร้อนมือต้องนวดนวดให้เขาเข้ากันจนหมดผงแป้งเป็นเนื้อเดียวกันเป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้ลองแบบ แค่พอปั้นเป็นลูกได้อะค่ะค่อยๆเติมถ้ามันแห้งไปก็เติมน้ำได้เลยนะคะตามนั้นเลยจ้ะ ลักษณะแป้งที่ได้ก็จะเป็นนิ่มๆแบบนี้นะแล้วเอามาปั้นให้เป็นก้อนๆใส่กระด้งหรือใส่อะไรก็ได้ค่ะที่เขาเป็นรูๆอะค่ะปั้นลูกตามชอบเลยจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่เราเลยนะคะและเวลาเราเรียงเรียงให้ชิดกันหน่อยนะคะทีนี้พอเราปั้นเสร็จหมดแล้วเราจะใช้ลูกแป้งที่เหลือค่ะอีกห้าลูกค่ะเอามาบด บดให้ละเอียดเลยนะคะและเราก็จะเอาลูกแป้งอะค่ะ ใส่ตะแกรงร่อนโรยไปบนบนแป้งที่เราปั้นไว้ตะกี้นะคะเพื่อเป็นเชื้อค่ะ แป้งของเราจะได้เดินดีเชื้อทำงานดีๆค่ะร่อนใส่ไปเรื่อยๆจนหมดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นคลิปแก้ตัวนะคะที่กุ้งทำข้าวหมากแต่กุ้งเรียกว่าแป้งข้าวหมากก็เข้าใจนะโดนด่าฉ่ำเลยเพราะว่าทุกคนอยากเห็นสูตรแป้งข้าวหมากใช่ไหมแต่กุ้งพูดผิดต้องขออภัยด้วยสูตรนี้ก็มาเลยแก้ตัวนะคะใช้ฝามาปิดที่มันเป็นรูๆใช้ผ้าคลุมอีกรอบนึงนะคะและทีนี้เราจะใช้ถุงพลาสติกหรือผ้าอะไรก็ได้ค่ะที่หนาๆมาคลุมเขาอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้เขาเกิดความร้อนตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องแบบนี้สองคืนนี่คืนแรกผ่านไปแล้วตอนเช้ามาเปิดดูค่ะดูเชื้อว่าทำงานดีไหมตัวเองเขาเป็นฟูฟูออกมาแบบนี้แปลว่าเขาเชื้อทำงานได้ดีนะแล้วปิดกลับที่เดิมค่ะเก็บต่ออีกหนึ่งคืนนะคะเก็บต่ออีกหนึ่งคืนเก็บไว้เหมือนเดิม แล้วตอนเช้าวันที่สองมาเปิดดูอีกรอบหนึ่งว่าเชื้อเขาก็จะฟูฟ่องมากกว่าเดิมค่ะเราทำครั้งแรกนะทุกคนเราก็ลุ้นเหมือนกันว่าเชื้อเขาจะเดินดีไหมแต่ปรากฏว่าดูดิ เชื้อฟูฟ่องสวยมากเราก็จะเอาไปตากแดดเลยนะคะ จะกี่แดดขึ้นอยู่กับแดดวันนั้นถ้าแดดแรงๆมากๆวันเดียวเขาก็แห้งแล้วค่ะเนี่ยวันเดียวแห้งแล้วทุกคนเวลาแห้งเสร็จปุ๊บเราก็จะมาล่อนผ่านตะแกรงเพื่อเอาไอ้เชื้อฟูๆออกค่ะให้เขาล่อนปิวออกไปแล้วเราก็เก็บใส่ถุงเก็บใส่ภาชนะเหมือนเดิมนะคะ เป็นเชื้อที่จะทำข้าวหมากได้แล้วค่ะทีนี้เราก็มาลุ้นอีกครั้งหนึ่งเราต้องมาทำข้าวหมากจริงๆว่า ข้าวหมากเขาจะทำงานไหมปรากฏว่าลูกแป้งทำงานดีเชื้อเดินดีค่ะใช้ลูกแป้งหนึ่งลูกต่อข้าวเหนียวหนึ่งกิโลนะคะรสชาติที่ได้เหมือนที่เขาขายเลยค่ะเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะได้สูตรมาจากช่องคุณนารีรัตน์ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ